ผู้บริจาคอวัยวะและผู้บริจาคร่างกาย สามารถนำร่างของผู้เสียชีวิตไปบำเพ็ญกุศลได้หรือไม่ หรือเป็นอย่างไร สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพค่ะ สำหรับวันนี้ป้าปอก็มาตอบข้อสงสัยของหลายๆคนนะคะว่าหลังการบริจาคอวัยวะและหลังการบริจาคร่างกาย เราสามารถนำร่างของผู้เสียชีวิตไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีได้ไหมค่ะสำหรับการบริจาคอวัยวะนะคะ นั่นก็คือจะนำอวัยวะของผู้เสียชีวิตไปใช้ประโยชน์กับผู้ที่มีความบกพร่อง ไม่สามารถรักษาได้ด้วยวิธีการปกติจำเป็นจะต้องมีการเปลี่ยนถ่ายอวัยวะนะคะ อย่างเช่นหัวใจ ดวงตา ไต ตับ แล้วแต่เลยนะคะว่าจะสามารถใช้ส่วนไหนได้ค่ะ ซึ่งก็จะมีอายุมีสาเหตุการเสียชีวิต และก็สภาพความสมบูรณ์ของอวัยวะที่จะช่วยตัดสินอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับการบริจาคอวัยวะนี้นะคะ หลังการบริจาคทางโรงพยาบาลที่ทำการผ่าตัดรับอวัยวะของผู้ป่วยไปก็จะตกแต่งให้อยู่ในสภาพปกติที่สุดค่ะ ญาติก็สามารถนำร่างของผู้เสียชีวิตไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีได้เลยค่ะ สำหรับการบริจาคร่างกายนะคะ ร่างกายจะถูกนำไปใช้เพื่อการศึกษาทางการแพทย์นะคะ ซึ่งถ้าเสียชีวิตแล้วทายาทก็แจ้งไปที่ศูนย์รับที่เราเคยแจ้งไว้นะคะ เขาก็จะมีเบอร์มีอะไรไว้ให้แล้ว เราอาจจะตั้งบำเพ็ญกุศลได้หนึ่งวันนะคะ ก็จะมีการนัดแนะว่าเขาจะมารับตอนไหน ซึ่งจะไม่มีการเผาศพหรือฌาปนกิจตามประเพณีนะคะ แต่ว่าสามารถตั้งบำเพ็ญกุศลได้ค่ะ อาจจะหนึ่งวันนะคะ วันต่อไปเขาก็จะมารับร่างไป หลังจากนั้นก็จะไปเข้าสู่กระบวนการทางการแพทย์ค่ะ เพื่อสามารถนำร่างนี้มาใช้ในการศึกษาได้ แล้วเมื่อครบหนึ่งปี หลังจากใช้ประโยชน์ในการศึกษาทางการแพทย์แล้ว ทางคณะแพทยศาสตร์ก็จะมีการขอพระราชทานเพลิงศพให้แก่อาจารย์ใหญ่ทุกท่านนะคะ ร่างกายที่บริจาคไปใช้ที่คณะแพทยศาสตร์เขาเรียกว่าอาจารย์ใหญ่นะคะ ญาติก็สามารถเข้าร่วมได้ทางมหาวิทยาลัยหรือคณะแพทยศาสตร์นะคะ ก็จะมีหนังสือแจ้งไปยังทายาทนะคะ ท่านจะเข้าร่วมหรือไม่เข้าร่วมก็ได้ค่ะ หรือถ้าใครที่มีความประสงค์จะนำร่างมาบำเพ็ญกุศลเองก็ต้องแจ้งตั้งแต่แรกเลยนะคะ เขาก็จะได้จัดการแยกให้เป็นพิเศษนะคะ แต่ส่วนใหญ่ที่ผ่านมาก็คือจะไปร่วมกับทางคณะแพทยศาสตร์ในการบำเพ็ญกุศลเลยนะคะก็คงจะพอเป็นคำตอบได้นะคะว่าหลังการบริจาคอวัยวะและบริจาคร่างกาย แล้วร่างของผู้เสียชีวิตสามารถนำไปบำเพ็ญกุศลได้ไหมค่ะ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าบริจาคอวัยวะสามารถบำเพ็ญกุศลได้ตามประเพณี ถ้าบริจาคร่างกายนี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระราชทานเพลิงศพร่วมกับอาจารย์ใหญ่ท่านอื่นๆที่คณะแพทยศาสตร์ไปเลยนะคะ ปีละหนึ่งครั้งค่ะสำหรับวันนี้ป้าปอก็นำเรื่องราวมาแจ้งให้ทราบเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนได้ดูด้วยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามช่องป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพเป็นกำลังใจให้ป้าปอด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ